จองตั๋วเลยค่ะ
น่ารัก ค่ะ
สามคืนสามทีจังหวัดตากนะคะ
เนอะ
แจ็คไปกับพี่ไหม
คือละที
คือ
ทีรอซูครับคุณกบ
ทีรอซูต้องไป
ก็ท่านปลัดน่ารักมากนะคะมีแบบคอนเซปต์วิธี
เนอะ
ใช
การเที่ยวด้ว่ยค่ะอ่ะ
อืม
มาทางนี้ไปต่อกันที่เขาใหญ่ต้องบอกว่าพอมันพออุณหภูมิเนี่ยเริ่มลดต่ำลงเนี่ยเขาใหญ่ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่หลายคนก็จะมุ่งหน้าไปนะคะไปเขาใหญ่คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารแบบอร่อยมากๆสไตล์ยุโรปนะคะไปด้วยกันเลยค่ะแจ๋วพากินค่ะ
แน่น
แจ๋วพากิน
ต้องเรียกว่าตอนนี้ลมหนาวเริ่มมาเยือนแล้วนะคะเขาใหญ่นี่บรรยากาศดีมากๆพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยค่ะ Midwinter Restaurant นะคะนี่เป็นร้านอาหารที่ต้องบอกว่าไปทานแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะมีมุมสวยๆเยอะเลยค่ะอยู่ริมถนนธนรัตน์นะคะเข้ามาจากถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปเขาใหญ่แค่หกกิโลเท่านั้นเองค่ะร้านนี้เห็นเด่นชัดหลายคนก็คงจะเห็นร้านนี้แล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยนะคะจะพาคุณผู้ชมนอกจากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบปราสาททางยุโรปแล้วเนี่ยถ้าเข้าไปข้างในจะรู้สึกเหมือนอยู่ในท้องพระโรงพระราชวังเลย
สวย อืมวิว
สวยสวยค่ะ
มีแบบหลายโซนให้ได้เลือกนั่งนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ลูกค้าเนี่ยได้เลือกเลือกซื้อของโฮมเมดนะคะหลายๆอย่างนะคะซึ่งเขาก็จะคัดมาเพื่อคนรักสุขภาพเรียกว่ามาแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปนะคะมีเครื่องครัวเก๋ๆน่ารักน่ารักนะคะผลิตจากวัตถุพิเศษนำเข้าจากอิตาลีให้ได้ช็อปกันด้วยอ่าส่วนเรื่องอาหารค่ะที่นี่ต้องบอกว่าเอาวัตถุดิบดีๆนะคะคัดสรรแล้วนะคะแล้วก็เอาเชฟที่
อุ้ยขนม เอออาหาร โอ้โหดูน่องไก่สิ
มันใช่น่องไก่เหรอครับ
ชำนาญกว่าสิบปีเนี่ยมาปรุงให้เราได้ทานกันนะคะทางหุ้นส่วนของร้านเนี่ยบอกว่าต้องเป็นพรีเมียมเท่านั้นไม่งั้นไม่ให้เข้าร้านนี้นะคะผักก็ต้องเป็นแบบออร์แกนิกปลอดสารพิษนะคะเค้กขนมปังก็จะเป็นแบบโฮมเมดแท้ๆทำสดใหม่ทุกวัน
โอ้โห
นี่เลยค่ะ
น่าทานมาก
เสิร์ฟให้กับคนที่ไปเยือนนะคะได้ทานกันอร่อยๆท่ามกลางบรรยากาศดีๆนะคะแล้วส่วนพวกเนื้อสัตว์นะคะอย่างเช่นเนื้อวัวหมูเนื้อแดงหมูเนื้อหมูนะคะเนื้อแล้วก็แกะก็คัดสรรมาจากฟาร์มแล้วก็โรงงานที่เลี้ยงแบบมาตรฐานคือทานเองด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าไม่เอาสารปนเปื้อนมาให้เราได้ทานแน่นอนนี่ค่ะ
ไส้กรอกผลิตเอง
อืม
อ่านี่ค่ะก็
เลย
ไส้กรอก
จะผลิตเป็นแบบของฝากให้เราได้ซื้อกลับไปบ้านด้วยนะคะมาที่นี่แล้วจานเด็ดหลายๆจานที่ต้องไม่พลาดนะคะอันนี้เลยขาหมูเยอรมัน
อยากกิน
อุ้ยดูกรอบ
เห็นไหม
โอ้โหแค่รูปก็ดูกรอบแล้วอะ
ต้องเป็นหมูที่ไม่ค่อยออกกำลังกายมากเพราะขา
อ๋อ
ทำไม
จะใหญ่มากนะคะ
เอาเหรอ
scallop ฮอกไกโดนะคะสลัดคาเปเซ่มะเขือสดนะคะมะเขือเทศสดกับมอสซาเรลล่านะคะสปาเกตตี้เปปเปอโรชินี่นะคะแต่เขาบอกว่าของดีที่มาแล้วต้องสั่งก็คือจานนี้เลยค่ะพิซซ่า
ฮะ
Midwinter ก็จะเป็นพิซซ่าแป้งบางแล้วจะเสิร์ฟคล้ายๆกับแซนด์วิชอะประกบกันนะคะ เด็ดเนี่ยมันอยู่ที่แป้งแล้วก็อยู่ที่ไส้ด้วยนะคะเป็นเป็นการปรุงเฉพาะโดยสูตรของทางร้านเองวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันด้วยนะคะแล้วก็จะอบในเตาพิซซ่าแบบอิตาเลียนแท้ๆสดใหม่ทุกวันเลยค่ะของหวานอันนี้ก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะเป็น เบเกอรี่แบบ homemade นะคะทำสดใหม่ทุกวันนะคะมีหลายแบบคือเราสามารถทานอาหารแบบนี้ท่ามกลางบรรยากาศดีๆแล้วก็มีดนตรีขับกล่อมบรรยากาศดีมากๆนะคะแล้วก็วันนี้นะคะไปที่นั่นไม่ควรจะพลาดอะไรแต่ละจานเขาเด็ดอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้ไปคุยกับทางเจ้าของร้านเลยค่ะวันนี้นะคะคุณณัฐินีนะคะติยวัชรพงศ์แล้วก็คุณเนรมิตแต้ฮะเฮงนะคะซึ่งเป็นเชฟก็อยู่กับเราด้วยนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
นี่ค่ะโหต้องบอกว่ามาพร้อมกับ
ไปแจ็ค
เมนูเด็ดๆนะคะของที่นี่
ไปด้วย
หน้าตาดีเราต้องมาค่ะ
ใช่คือนอกจากอาหารจะหน้าตาดีแล้วเจ้าของ
งานอาหารเราต้องมา
หน้าตาดี
ยังสวย
หน้าตา
มาก
ด้วย
ดีมาก
โอ้เจ้าของสวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคือต้องบอกว่าคนที่ผ่านเส้นเขาใหญ่นี่ไม่มี
ค่ะ
แจ็ค
ใครไม่รู้จักนะคะ Midwinter นะคะแล้วก็วันนี้พาคุณผู้ชมเข้ามาดูข้างในหลายคนบอกเอ้ยข้างในมันคืออะไรเป็นร้านอาหารที่อย่างที่บอกแหละค่ะเสิร์ฟเมนูแบบนี้อันนี้คืออย่างที่บอกว่าไปแล้วห้าม
ค่ะแจ็คแจ็คแจ็คอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเมนูนี้ต้องทานค่ะ
พลาดเลย
เมนูนี้คือ Midwinter Pizza
ค่ะ ค่ะ
อืม
พิซซ่าของเรามีความพิเศษค่ะ ปกติเนี่ยพิซซ่ามันจะมีเอ่อทานแบบร้อนที่เมืองไทยจะเป็นพิซซ่าแบบร้อน
คือ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
ฝรั่งเขาก็จะมีพิซซ่าแบบ cold pizza หรือ warm pizza
อืม
อ๋อ
ของเราเป็น warm pizza
ค่ะอ๋อ
นะคะเวลาทานเนี่ยที่ร้านจะต้องบอกพนักงานจะต้องบอกลูกค้าว่าเนี่ยต้องใช้มือทานนะ
ค่ะ ต้องใช้มือท
อ๋อ
ค่ะ
าน
ไม่แล้วสิ่งที่เห็นคือมันมันจะมี
ค่ะ
เหมือน
เป็นเหมือนแป้งบางแต่ว่าไส้อ่ะมันยัดอยู่ในแป้ง
มีไส้มีประกบ
ใช
อีกทีหนึ่ง
มันเหมือนพิซซ่าพับ
่
ปกติมันจะพิซซ่า
คล้
เออ
แป้งมันเออ
าย
อยู่ข้างหน้า
ไส้มันอยู่ข้างบน
ๆใช่ อันนี้คือเป็นแบบเราทำแบบสูตรของเราก็คือมี
ค่ะ ค่ะ
อืม
แป้งประกบลักษณะคล้ายๆพิซซ่าแซนด์วิชแซนด์วิชค่ะ
อ่าค่ะ
ต้องใช้มือทาน
ค่ะ
ใช่ เวลาทานเนี่ยมันก็จะมี ไม่ได้มีมิติเดียวคือพิซซ่าเนี่ยมันจะมีทั้งความกรอบ
ค่ะ
แล้วพอทาน
ค่ะ
อ่า
เข้าไปมันก็จะมีชีส
อ่า
ว้าว
นะคะ แล้วก็
อากาศหนาวๆเนอะแล้วก็
เนาะ
ใช่แล้วก็ผักของเราเราใช้เป็น
ค่ะ
wild rocket
โอ
ซึ่ง
ค่ะ
้
รสชาติมันจะค่อนข้าง spice กว่า rocket ธรรมดา
อื มจะแรงกว่า
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
นิดนึงนะคะอยากชิมไหมคะน้อง
ค่ะ ลองไหมคะ
นี่ไงก็ต้องลองแจ็คหยิบสิ
ก็ต้องลองนะอ่ะต้องทานด้วยมือ
ต้องใช้มือ ไม่ต้องบอกแจ็คเพราะแจ็คใช้มือทุกอย่างอยู่แล้ว
ต้องทานด้วยมือค่ะ
ว้ายไม่ใช่
นะคะ อ่ะแจ็คลอง
อันนี้ไม่ได้หยิบให้นะจ๊ะหยิบเอง
แจ็คลองแจ็คลอง
นี่ค่ะ
อ้าวลองลองดูกันค่ะ
อืม เขาต้องใช้มือลองดูไม่ต้องลองชิมนะ
อร่อยอ่ะดูเฉยๆ
ดูเฉย
เป็นไงล่
ข้างในก็โอ้ชีส
อร่อยมาก
ะ
ฉ่ำมากอะค่ะชีสฉ่ำมากเลย
เก็บอ่ะวางไว้
รสชาติเป็นไงคุณวราพร
คือมันจะมีความเค็มของแฮมนิดๆตัด
อืม
ใช่
กับความมันของช
อืม
ความมันของชีสี
อื
ส
อร่อย
ชีสเยอะ
ค่ะ
มากเราเลือกไส้ได้ไหมคะหรือว่าเป็นไส้พิเศษเป็นเป็นของร้านอยู่แล้ว
มาก
คือถ้าเป็นพิซซ่า Midwinter เนี่ยจะเป็นไส้นี้
ไม่ใช่
ข้างในเป็นอะไรคะไส้อะไรคะเชฟ
เป็นข้างในจะมีชีสมัสคาโปน
ค่ะ
ขออนุญาตเลยแล้วกัน
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตามด้วย
ขอแหวกดูนิดนึงอ้
ขอแหวก
tomato slice
าวให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
มะเขือเทศสไลด์ครับ
มะเขือเทศสไลด์
นี่ไง
แล้วก็
มีชีส
เดี๋ยวจะว่าไม่
แล้วก็แฮม
ใช่ Parma ham
มีแฮมด้วย
Parma ham
จะไม่ จะไม่
ค่ะ
แล้วก็มีผักเอ่ออะไร
อิตาลีครับ
นะ
Wild Rocket
wild rocket ครับ
จ้ะนี่ไง
wild rocket
ค่ะ
ตรงนี้เป็นชีสข้างล่าง
แล้วเราจะมีฉีด truffle oil on top ด้วยครับ
มี
นี
จะมีกลิ่นทัฟเฟิล
truffle
่
คือตัวแป้งจริงๆถ้าเป็นพิซซ่าแบบปกตินี่มันถือบางมากเลยนะ
oil นะคะ
อื
พอมาพอมาประกบอย่างเงี้ยมันได้ทั้งความกรอบความนุ่ม
ม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
วันนี้เชฟจะเอาอะไรมาปรุงให้เราได้ทานวันนี้
ค่ะ
อ่าวันนี้จะทำฮอกไกโด scallop กับฟอยกาแล้วก็ราดด้วย
โอ้ค่ะ
อ๋อ
truffle sauce
ว้
ค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่โฟ
าว
ค่ะ
กราใช่ไหม
ฮอกไกโด scallop ก็คือเป็นหอยเชลล์
อืม
ใช่
เชลจาก
เรา
ค่ะที่
เมืองฮอกไกโดครับ
เรานำเข้าจากฮอกไกโด
เรา ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันต่างกับหอยเชลล์ที่อื่นยังไงคะ
จากญี่ปุ่น
เพราะว่าฮอกไกโด scallop จะเป็นตัวที่ใหญ่และมีความหวานอยู่ใน
อืม
big
ตัว
นี่ไง
size
ใช่ ถ้าเป็นทั่ว
อืม
ๆ ไป จะเป็นตัวเล็กถ้าเป็นของอเมริกาจะเหนียว
ไซส์เล็ก
อื
ปลาหมึกฮอกไกโดสามารถกินดิบได้ครับ
ม
เลือกมาแล้วนะคะแล้วแล้วมีอันนี้ด้วยเหรอคะ
ว้าว
ฟัวกราครับ
มีโฟกราด้วย
ครับ
ค่ะ
ฟัวกราของเราก็จะเป็นพรีเมียมฟัวกรานะคะจริงๆแล้ว
ค่ะ
จากฝรั่งเศส
คือถ้าเกิดว่าไปทานฟัวกราถ้าถ้าถ้าฟัวกราที่เกรดอาจจะไม่ใช่พรีเมียมเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยมันจะเนื้อมันจะแตก
ค่ะ อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เชฟทำเลยได้
ค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยว
ใช่
ไหมคะ
ให้เชฟปรุงเลยแล้วกันค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะให้ลอง
ปรุงเลยเน
ได้ครับ
อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะคะ
าะ
เป็นฮอกไกโด scallop
ฮอกไกโด
ฟัวก
ฮอกไกโด
scallop
ราทัฟเฟิลซอสครับ
scallop
อ่าค่ะ
ทรัฟเฟิลซอส
ค่ะ
ระหว่างที่เชฟทำนะคะเดี๋ยวขอมาดูอันนี้หน่อยอันนี้คือเป็นสลัด
เนาะ
อันนี้
เหมือนผสมผสานเลยนะคะ
ใช่ค่ะเรามีเหมือนไทยฟิวชั่นด้วยอันนี้เป็นแซลมอนแช่น้ำปลา
แซลมอน
ว้า
ว้าว
ว
เหมือนกุ้งแช่น้ำปลา
ใช
แช่มาแล้วหรื
จะเปลี่ยน
่ใช่แล้วเป็น
อยังคะ
แต่เรามี ผัก
smoked salmon แช่น้ำปลาค่ะ
ค่ะ
smoke salmon
น้ำจิ้มเราก็จะเป็นน้ำจิ้มรสชาติจัด
แซ่บ
ดูแซ่บ
จ้าน
อาหารทะเล
ใช่พอเป็นอาหารไทยปุ๊บเนี่ยเราก็จะจัดจ้าน
โอ้ยัง จานนี้แบบ ค่ะ
ใช
ซีฟู้ด่
ทันที
น่าโดนน่า
ค่ะ
นะคะอันนี้ถัด
โดน
อ่ะ
มา
อันนี้เป็นสปาเกตตี้เพปเปอโรชินี่
ค่ะ
และ
ค่ะ
เออ
ที่ใส่อยู่ด้านบนนี้
อันข้างบนก็จะเป็นแอนโชวีนะ
โอ้
แอน
คะ
โอ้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 
โชว
ค่ะ
เก๋
ี
อันนี้ก็เป็นเมนูที่เรา
มาก
mix เหมือนกันคือคือเอาเอ่อเขาเรียกว่าสปาเกตตี้ที่เคยผัดกระเทียมกับแอนโช
ค่ะ อ่า
เพราะเราไม่เคยเห็น
วีเนี่ยมา mix กับเพปเปอโรชินี่ใช่
จ้ะ
ก็คือมาเป็นลูกผสมผสม่กันรสชาติก็จะอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ใช ใช่ ใช่
ค่ะ
นะคะถัดมาอันนี้คือ
ค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นปลากระพงนะคะเป็น sea bass กับ leek carbonara
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เวลา
ว้าว
อืมกินฟัวกรา
ทานเนี่ยเราต้องทาน กับซอสข้างใต้มันด้วย
คือ
นะคะ
อืมค่ะ
ซอสอยู่ข้างใต้ไม่ได้ราดไว้ข้างบน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้น่าทานมาก
ค่ะ
ส่วนอันนี้ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ที่ต้อง
ขาหมู
ถูกต้อง
สั่ง
ขาอวบ
เรายกมาได้ไหมคะทุก
อวบเหลือเกิน
อ่ะลองยกม
คน
จริง
า
ตอนแรกพี่ปอยเห็นบอกว่าขาไก่
พอดู
ค่ะ
เพราะสีหน้าแจ็คดูต้องการอันนี้มาก
ผมบอก ไข่
ขาหมู
ค่ะ
สิ
ผมก็งงว่า
ทำไมทุกโต๊ะต้องสั่งเพราะอะไรคะ
ไม่ดูดูกรอบอ่ะ
คือขาหมูของเราพิเศษตรงที่ว่าเรา smoke มันด้วย
ค่ะ
smoke ด้วยมันก็จะหอม
นะคะแล้วก็พอทานเข้าไปเนี่ยหนังข้างนอกมันจะกรอบแต่ข้างในเนี่ยมันจะนุ่มแล้วมันมีกลิ่นของ
อืม
smoke
กรอบนอกนุ่ม
นี่ไง
ค่ะ
อ่า
พี่ปอลองเลยค่ะ
นี่ข้างนอกก็จะกรอบนี่
ต้องค่ะ
เอ๊ะเราเห็นทางนี้ที่มีมีใส่แพ็คไว้อย่างนี้นี่สามารถ
นี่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 
อันนี้เป็นของกลับบ้านนะ
ยังไงคะ ซื้อกลับบ้านได้
ซื้อกลับบ้านได้เลย
คะซื้อกลับบ้านก็คือเป็นผลิตภัณฑ์
ด้วยอุ้ยเนื้อเยอะอ่ะ
smoke ที่เราทำเองทั้งหมดนะคะ
อ๋อ
เอ่ออันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ซี่โครง
ซี่โครงใช่มีสองรสนะคะอันนี้เป็นแบบ
ค่ะ
นี่ว่าแพ็คอย่างดีเลย
บาร์บีคิว pork rib ธรรมดา
ใช
ค่ะ
นะคะอันนี้
่
อันนี้
เราเป็นแบบมีกาแฟมี
อืม
กลิ่นของกาแฟ
อืม
เก๋
กลิ่นของกาแฟ
แล้วก็ไปทำที่บ้านได้
ขาหมูก็
ค่ะ
ใช่
ไปอบไป
มีด้วยเหรอคะ
ขาหมูก็มีด้วย
ย่าง
อ๋อสำหรับ
ค่ะขาหมูก็เป็น smoke เอากลับไปทำที่บ้านได้
เราซื้อจะไปทำได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ไส้กรอก
เดี๋ยววันนี้ก็มีไส้กรอกด้วย
เหมือนมาเที่ยวฟาร์มเลยนะคือเหมือนจะมีผลิตภัณฑ์จากฟาร์มกลับไป
เนาะ นี่ดูสิ
นี่ไงนี่ก็ไส้กรอกจากที่
นะคะนี่
ใช่อันนี้ไส้กรอกเราก็ทำเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะเป็นเป็น garlic อันนี้ค่ะ
ร้าน ค่ะ ค่ะ อันไหนกระเทียมคะอันนี้ อันนี้ค่ะ
ค่ะ
จะใช้
อันนี้ไม่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ bratwurst ธรรมดานะคะใส่
ค่ะค่ะ
herb แล้วก็อันนี้จะเป็นชีส
อืม ว้า
ชีส
ค่ะ
ว
น่าทานมาก
ลองกระเทียมนิดนึงนะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ปอยอย่าทานทางขวางทั้งอันไม่เอา
ค่ะอ๋อเชฟ
โอ้ย
เชฟจะหั่น
พี่
เชฟเอาอาวุธ
ขาหมู
เกรงใจสิ
มาแล้วค่ะหั่นให้
เชฟบอกระหว่างรอนั่นมันสุก
คือกำลังเห็นเชฟทำอยู่แล้วแจ็คไปกระซิบอะไรสักอย่าง
อ๋อ สักอย่าง
บอกเชฟเชฟครับเชฟเชฟระวังไหมครับเชฟ
โอ้โหนี่
เชฟไม่เป็นไรค่ะ
ทำสร้างภาระให้เชฟมากเลยนะกระทะนู่นก็ต้องทำนี่ก็จะหั่น
มามา ขอโทษนะคะ
อืมไส้กรอกอร่อยจังเลย
ตอนนี้ควันเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตขออนุญาตยืนนะคะ
หอมมากหอมมากอ่ะ
ค่ะ
อืม
โหแล้วดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มขาหมูนี่
โอ้โห
แซ่บ
เป็นน้ำจิ้มแซ่
ดูแซ่บมาก
คืออยากให้ดูนะคะว่าขาหมูเนี่ยนะคะเนื้อทั้งนั้นเลยอ่ะน่าจะเป็นขาหมูที่เคยเป็นนักกีฬามาก่อน
บนะคะ ไม่ค่อยมีมันเนาะ โอ้จริง
ทำไม
อะไรประมาณ
ออกกำลังกายไง
ล่ะครับ
เขาออกกำลังกาย
กล้ามเนื้อเยอะ
ทีแรกคิดว่าจะมันเยอะ
Healthy
เนื้อมัน
แต่ว่าปรากฏ
แจ็คช่วยหยิบอาวุธ
น้อย
ว่าเนื้อเนื้อเยอะมาก
ด้านหลังมาหน่อยลูก
นอกจากนอกจากหมูที่เขาออกกำลังกายด้วยนะฮะยังขาดแคลเซียมด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
กรอบ
กระ จ้ะ
คืออะไรอ่ะ
จะเล่นมุกก็ปรึกษากันนิด
อะไรอ่ะ
กรอบคืออะไร
นึง
บอกพี่ดิพี่จะได้
แล้วทำไม
มัน
ขำ ต้องขำใช่ไหม
แจ็คอะไรอ่ะลูก
จิ้มอร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม
แจ็คต้องการอะไรลูก
อืม อ่ะอ่ะอ่ะซ่อมหยิบไป
ค่ะตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วค่ะสแกลลอปฮอกไกโดนะคะเชฟก็ทำไปนะคะ
เรา
อืม
เราก็
ก็กิน
พวกเราก็ชิม
ชิมไปนะครับ
ไปนะคะ
ไปค่ะ
ทีนี้ อย่างร้านเนี่ยสังเกตเห็นได้ง่ายเลยเพราะอยู่ริมถนน
ค่ะ ใช่ค่ะก็ขับเข้าไปถนนธนรัตน์กิโลเมตรที่หก
แบบ
สวย
ค่ะ
ซ้ายมือ
สวยมาก
ค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศที่เขาใหญ่เป็นอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เย็นแล้วค่ะถ้าช่วง
เย็นเย็น
เย็นแล้วเนาะ
เย็นเนี่ยจะประมาณสักแบบยี่สิบสามยี่สิบ
กำลังดีเลย
โอ้โห
สองอะไรเงี้ยค่ะช่วงกลางคืนนะคะ
อากาศ
และชอบที่ร้านเพราะว่ามีหลายมุมให้เราได้เลือก
ใช
มี outdoor ด้วยแล้วก็จะมีดนตรีสดเล่นค่ะ
่ ใช
บรรยากาศดี
่แล้วบอกว่าที่ร้านเราไปเนี่ยคือนอกจากอาหารอร่อยแล้วเรายังมีอาหารตาก็คือวิวและ
บรรยากาศ
ใช
บรรยากาศแล้วก็ยังมีอาหาร
่
อ่
หูด้วย
ใช่
า
มีดนตรี
ค่ะ
ค่ะ
สดให้ฟังทุกวันนะคะ
ส่วนใหญ่เขาไปเขาก็ไปแบบไปเช็คอินไปถ่ายรูปนะคะแล้ว
ดื่มนม
ดื่มน้ำส้มดื่ม
ก็ อัพ
ไปดื่มนมกับ
นม
โหลดดื่มนม
ดาวเนี่ยโอ้ยสนุก คุณดื่มนมได้ดึกเลยเนาะวันนั้น
ดื่มนมแล้วก็ฟังดนตรีแล้วก็กินขาหมู
เวลาคุณกินนมคุณอารมณ์ดีอารมณ์ดีอ่ะ
เช้ามาก็อาเจียน <laughs> มึนหัว
มันกินนมเยอะ
คุณก็กินด้วยกันแหละคุณอย่ามานี่
นี่เดี๋ยว เชฟเชฟไปไหนแล้วเชฟบอกว่าทนไม่ได้ นี่ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
อื
สกอรอบนะ
ม
เนี่ยเหลือผักแล้วนะคะนี่เลยเห็นไหม
โอเค
ผักนี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องสุกมากเนอะแค่แบบพอ
เนาะ
ใช่อันนี้เป็น
แบบสลดน้ำมันนิดหน่อย
baby spinach นะคะ
ค่ะเออต้องกริลทีละอย่างเนาะมันก็เลยใช้
เอาแล้วค่ะ
ค่ะ
เวลานิดนึงค่ะ
ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวเรา
แต่ว่าจานนี้เป็นอีกจานหนึ่งที่ไปแล้วต้องสั่งนะคุณผู้ชมเพราะมันหน้าตาดีมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะชิมให้ใน
ถูกต้องอันนี้ก็เป็น signature ของร้านเหมือนกัน
เดี๋ยวเราชิมให้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปไหนคะสมาช่วงต่อไป
ช่วงเบรก
ช่วงหน้าก็ไปรวยกันก่อนค่ะเพราะ
ไปรวยกันก่อน
โอ้อันนี้น่าสนใจ
ว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวเขาใหญ่กันได้แบบปรีเปรมนะคะช่วงหน้ามีไอเดียดีๆของการนำมะพร้าวมาทำเป็นหลายสิ่งหลายอย่างทั้งน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำหวานด้วย
ใช่ใช่ โอ้อันนี้เด็ดจริงๆคุณผู้ชม
แล้วมีเป็นแบบผงด้วยโอ้โหเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามแจ๋วพารวยด้วยกันค่ะ
อร่อยอร่อยจริงๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด